สี่หนึ่ง H นะคะ เป็นวิทยุสื่อสารของ SPENDER ตึง เหมาะสำหรับพี่ๆที่เป็นอาสากู้ภัยนะคะ หรือคุณพี่ตำรวจคุณพี่ทหาร เขาชอบเครื่องรุ่นแบบนี้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น SPENDER หรือ Yaesu ถ้า SPENDER ก็เป็นตัวนี้ ที ซี เจ็ดสี่หนึ่ง H Plus ตัวนี้เป็นเครื่องความถี่เดียวนะคะ ไม่สามารถเปิด band แล้วใช้งานได้สองย่านความถี่เหมือน Commander ได้แค่ความถี่วิทยุสมัครเล่น ถ้าหากเปิด band จะได้ความถี่ หนึ่งสามหก จนถึง หนึ่งเจ็ดสี่ ตัวเครื่องมีทะเบียนหลังเครื่องเหมือนกันค่ะ แอมป์แบตเตอรี่อยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์ใช้งานยาวนานต่อเนื่อง สิบห้า ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ อุปกรณ์ในกล่องครบชุดพร้อมใช้งานค่ะ ตัวนี้นะคะ ตะกร้าขึ้นแล้วนะคะสำหรับบ้านเอ่อ intertec Thailand ส่วนบ้าน intertec สวนสยามนะคะ ลูกค้าหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะมากค่ะว่าจะซื้อของได้ยังไง ในร้านยังไม่มีตะกร้าเลย ตอนนี้เรากำลังไล่ลงตะกร้าอยู่แล้วเอ่อ เอ ไอ นะคะของ TikTok ก็ตรวจสอบสินค้าเหมือนกัน มีสินค้าบางรายการที่ลงผ่าน มีสินค้าบางรายการที่ลงไม่ผ่านนะคะ เพราะว่ารายละเอียดหลังบ้านค่อนข้างเยอะ แต่วิธีการสั่งซื้อสินค้าบ้านไทยแลนด์กับเออขอโทษค่ะ บ้านสวนสยาม สามารถสั่งซื้อได้ปกติโดยการแคปสินค้านะคะ แคปสินค้าคุณลูกค้าที่ต้องการซื้อ สมมุติสนใจรุ่นนี้ Commander ซี บี แปดแปด กับ เก้าเก้า แคปหน้าจอส่งให้แอดมินใน inbox แล้วสอบถามรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วนบ้านไทยแลนด์ตะกร้าเรียบร้อยค่ะ มีสินค้ามากมายกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายการ ลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลย หรือจิ้มโปรไฟล์ของร้านค่ะ เข้าไปนะคะ แล้วกดคำว่าร้านค้าจะมีสินค้าของร้านค้าขึ้นนะคะ ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นหมวดวิทยุสื่อสาร อุปกรณ์วิทยุสื่อสาร อุปกรณ์กู้ชีพ กู้ภัย ชุดดับเพลิงนะคะ มีครบแล้วก็ กดสั่งได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชำระเงินเลยหรือเก็บปลายทางค่ะ
แนะนำเครื่องระบบซีโร่ราคาเบาเบาค่ะ
Zero เป็น พี โอ ซี นะคะ พี โอ ซี เบาๆ ตอนนี้จะเป็นของ ไฮจิล่า โอ้ย ของ SPENDER ค่ะ